สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่องโทโมดาจินะครับ เพิ่งอ่านจบเมื่อกี้เลย ก็ผมให้เรื่องนี้ประมาณเต็ม10นะ เรื่องเกี่ยวกับด้านในเรื่องอ่ะ เกี่ยวกับ <coughs> ยูอิจิที่เขา เป็น นักต้มตุ๋นนักหลอกลวงอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆไม่ใช่หรอก คือมันเรื่องเกี่ยวกับว่า มีเพื่อนจะไปทัศนศึกษาแต่เงินในห้องกลับถูกขโมย แล้วก็ให้ทุกคนมาเล่นเกมโทโมดาจิกัน แต่อันนี้ผมเพิ่งอ่านเสร็จเล่มที่ 26 ก็จะดักๆแบบนี้ โดยรวมก็คือ ในเพื่อนของยูอิจิเนี่ยจะมี คนนี้ชิโฮะ เทนจิ แล้วก็ชิบะ แล้วก็ยูโทริ <coughs> ซึ่ง 1 ใน 4 คนเนี้ยจะมีคนทรยศอยู่ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ย ก็คือตอนสุดท้ายคือโอ้โหแบบ คือผมดูแล้วแม่งแบบ คือยูอิจิแม่งเก่งนะเรื่องเนี้ย คือยูอิจิแม่งวางแผนทุกอย่างไว้หมดเลย แล้วแผนที่มันคิดอ่ะก็คือคิดไว้ตั้งแต่ต้นอ่ะ เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่เน้นเกี่ยวกับว่า คุณจะเชื่อใจอะไรระหว่างเงินกับเพื่อนมากกว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นช่วงตอนท้ายๆที่ <coughs> โอ้ย <laughs> โทษที ก็จะเป็นช่วงตอนท้ายๆที่ อยู่ในภูเขาหิมะที่กำลังจะเล่นเกมสุดท้ายกันของโทโมดาจิ อันนี้ขอเล่าแบบ <coughs> ตอนจบเลยแล้วกัน คือ ไม่ขอเล่าตั้งแต่ต้นก็อย่างที่เล่าไปมันโดนขโมยเงินค่าทัศนศึกษาแล้วทีนี้ มันก็ แบบ มันก็ต้องไปเล่นเกมเกี่ยวกับของโทโมดาจิเกี่ยวกับการพนันว่าจะเชื่อใจเพื่อนไหม แล้วคำของมันก็คือประมาณเนี้ย วิธีเอาชนะโทโมดาจิเกมก็คืออย่าสงสัยในตัวเพื่อนอะไรประมาณนั้น ซึ่งแม่งแบบคือแม่งเล่นกับจิตวิทยามากเลยนะ แบบทั้ง ยูอิจิที่แบบคิดอะไรก็ไม่รู้วางแผนอะไรอยู่ แล้วความจริงของเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับแม่ของยูอิจิยูกะ ชิบะไทเซนคือใครอะไรประมาณนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห แม่ง คือแม่ง dark ก็ไม่ dark อ่ะแล้วแบบคือมันโดนใจ touch ใจมากเลยนะ แบบคือเรื่องนี้ออกแนว dark dark หน่อยสำหรับคนที่ชอบก็น่าจะดี คือมันตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ใครเป็นคนทรยศคนที่คิดเกมนี้ขึ้นมาคือใคร แล้วทั้งพวกยูอิจิเนี่ยก็ต้องแข่งกับคนอื่นด้วย โอ้โหแบบ คือมันมีทั้งการทรยศการหักหลังเพื่อนอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยอันนี้ลองไปอ่านได้นะ ประมาณนั้นแหละ
2,000 years later.
โอเคเดี๋ยวมาต่ออีกรอบนะก็เดี๋ยวคลิปมันจะไม่ถึงสัก8 นาทีของ YouTube อ่ะ <laughs> ก็จะพูดไปให้หมดนี่แหละ <coughs> ก็เหมือนตอนนี้น่าจะซื้อไม่ได้แล้วมั้ง เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์นะเดี๋ยวจะเอาเล่มหนึ่งให้ดู นี่ก็จะเป็นเล่มหนึ่งอยู่ในซีลหมดแล้ว เป็นเกี่ยวกับ ต้องมาเล่นเกมโทโมดาจิเกมแห่งมิตรภาพกันซึ่งมันเล่นเกี่ยวกับแง่ของจิตวิทยาเยอะมากเลย ยกตัวอย่างเล่ม10เล่ม10น่าจะเป็นตอนที่ มันเดินทางไปถึงเกาะมั้ง อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เล่ม10อ๋อยัง เล่ม10จะเป็นการ ที่มันจะติดอยู่ในคุกกันหมดเลยถ้าใครอ่านก็จะเจอนะเป็นการโหวตเป็นเกมในคุกก็คือ ประกาศชัยชนะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนที่พระเอกช่วย ชิบะเสร็จปุ๊บ ที่ชิบะมันโดนคดีว่าไปฆ่าพ่อตัวเองอ่ะแต่จริงๆจะเป็นไงก็ไม่รู้แหละไปดูเองแต่ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ทั้งเพื่อนทุกคนอ่ะยกเว้นชิโฮนะชิโฮตอนนี้ถูกเข้าใจผิดอยู่ว่าเป็นพวกเดียวกับฝ่ายจัดการแล้วก็ไปเล่นเกมโทโมดาจิของผู้ใหญ่ อันนี้คือโทโมดาจิของผู้ใหญ่ มีทั้งการหักหลังหลอกลวงอันนี้ชิโนมิยะเคตัวนี้ผมโคตรชอบเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ <coughs> เนี่ยก็จะมีการหักหลังอ่ะ คือไอ้ตัวเนี้ยคือผมจำไม่ได้แต่มันแบบ คือไอเนี้ยมันคือมันโดนโกหกว่าตัวเองมีลูกแล้วทีเนี้ยคือตอนที่ผมคิดอะคือแม่งแบบคือแม่งจะดีใช่ไหมแบบมีลูกแล้วกลับใจสรุปแม่งไอ้เหี้ยแม่งจะหักหลังทั้งลูกทั้งเมีย โอ้โห เหี้ยนั่นนะ เนี่ย คือไอ้เกมนี้ก็คือจะมีคล้ายๆมนุษย์หมาป่าจะมีคนได้กุญแจใช่ไหมถ้าได้กุญแจก็ออกไปได้เลยแต่ที่เนี้ยคือเหมือนมันได้กุญแจไงแล้วเงื่อนไขที่จะออกไปโดยที่ไม่มีกุญแจก็คือต้องต่อโดมิโนสักกี่ชิ้นนี่แหละแต่มันเยอะมากเลย นะฮะ <laughs> แล้วก็คือวันสุดท้ายแม่งก็ไปพังโดมิโนไอ้เหี้ย เนี่ย เนี่ยนะคือไอ้คนนี้ไม่บอก อ่ะ เนี่ย มีผู้แหกคุกไปแล้ว เนี่ยคือจริงๆแม่งเป็นแผนของยูจิแม่งได้กุญแจมาแล้ว แล้วพวกที่เหลือก็คือได้กุญแจเหมือนกันแต่เป็นกุญแจปลอมที่ยูจิแม่งทำ เนี่ยแล้วแม่งก็รอดกันไปสองคนเหี้ย เหี้ยแม่ง ของจริงว่ะ เหี้ย ทุกผมจะเคลียร์คิดว่าผมจะเคลียร์เกมนี้ได้งั้นเหรอ โอ้โหแม่งแบบไอ้เหี้ย dark side อะ dark side ตัวกูอะ คือแม่งจะมีฉากหนึ่งที่ไฮไลท์มากเลยนะไอ้ที่ยูจิมัน ก้มคุกเข่าแล้วก็ทำหน้าเซยยิ้มอ่ะอันนั้นคืออันนั้นน่าจะเป็นไวรัลอยู่น่าจะเป็นตอนที่ขึ้นเรือ ไม่จำคือจำไม่ได้ว่าอยู่ช่วงไหน เดี๋ยวลองหาดูดิ ช่วงขึ้นเรือ ไม่น่าใช่น่าจะเป็นอันนี้เล่ม16น่า <coughs> จะเล่ม16นะช่วงขึ้นเรือ ใส่ถุงก่อนครับ ไม่ช่างมันเถอะ <coughs> มา นี่ผมก็เป็นโอตาคุ <laughs> ตัวจริงเสียงจริงละ เหมือนกัน อันนี้ฮะอันนี้น่าจะเป็นช่วงขึ้นเรือ ไม่นี่ช่วงลงเรือแล้ว โอ้โหอันนี้ไปไกลแล้วนะเนี่ย น่าจะเล่มนี้นะเล่ม4แต่ส่วนตัวคิดว่าเรื่องนี้แม่งดีจริงนะแม่งมีทั้งจิตวิทยาอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โห มีเกลือละอันนี้ก็ได้อันนี้คือตอนที่มันลงจากเรือละ เนี่ยลงจากเรือเนี่ย เนี่ยคือตอนลงจากเรือเนี่ย ไปดูนะ คือพระเอกแม่งไปซื้อคนเนี่ยให้บอกว่าเรือมาถึงแล้ว แล้วเกมจบ <laughs> เนี่ยไอ้ฉากนี้ไอ้ฉากนี้ นี่ไง มันต้องงี้มันต้องงี้ เหี้ยแบบแม่งโหดชิบหายเลยนะเนี่ย โหดชิบหายเลย เนี่ย แล้วก็ยิ้มงี้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเป็นไง แล้วสุดท้ายแม่งเงินไปตกที่ยูอิจิคนเดียวโอ้โห แม่ง เนี่ย เนี่ยเงินครอบครอง 1,325 ล้านเยนไอ้เหี้ย แล้วก็อันนี้คือตอนลงเกาะนะ ก็ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันคือมันจะโดนหักหลังไงแต่ทีนี้แม่งคือแม่งเก่งเกิน เอากระสุนออกแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยพระเอกคือเรื่องนี้ใครคือเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่พระเอกโหดนะคือใครที่ชอบก็ดูได้เลยนะ ของจริงอ่ะคนเนี้ยของจริง A B C Sunfur of G แค่นี้แหละ